สวัสดีครับ พลังปราณ พลังชีวิต พบกับผมครูมุกตา สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีอุปกรณ์ที่เราจะมาใช้ในการคลายกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ถ้าต่อไปนะครับ เราจะมาผ่อนคลายกล้ามเนื้อในส่วนของหัวนะครับ อ่า เรากำลิงไว้นะครับ ค่อยๆย้ายลิงไปไว้ที่ขมับนะครับ แล้วกดลงไปนะครับ สามารถย้ายจุดไปเรื่อยๆนะครับ จนทั่วศีรษะได้เลยนะครับ ฝึกต่อกันเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้กำลิงไว้นะครับ หมุนลิงออกไปตั้งหน้านะครับ เหยียดแขนตรงนะครับ อ่า แขนตรงเท่ากับหัวไหล่นะครับ หายใจเข้ายกขึ้นนะครับ หายใจออกเอนไปด้านขวา หายใจเข้ายกลำตัวปิ๊กมา หายใจเข้าลึกนะครับ หายใจออกเอนไปทางซ้าย หายใจเข้าลึก หายใจออกลดแขนลงนะครับ มือขวากำลิงไว้ มือซ้ายยกไปเหนือศีรษะนะครับ ไปตั้งหลังได้เลย เหยียดแขนตรงไว้ หายใจออกลดแขนซ้ายลง มือซ้ายกำลิงไว้ มือขวาหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออก ลดมือขวาลงมากำลิงไว้ หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลดแขนลง หงายลิงขึ้นหาเพดาน มือแตะลิงไว้ หายใจเข้าลึก หายใจออก งอศอกขวาเหยียดแขนขวา งอศอกซ้ายเหยียดแขนขวา สลับข้างกันนะครับ เหยียดแขนซ้าย งอศอกขวา ไถไปตั้งหน้าเรื่อยๆนะครับ ไถไปเรื่อยๆนะครับ ไถไปจนสุดเลย เรารู้สึกว่าเรายืดหลัง ยืดแขนนะครับ มาเรื่อยๆเลยนะครับ หายใจเข้าลึก หายใจออกนะครับ วางหน้าผากลงหาพื้น หายใจเข้ายก กำลิงไว้ พักลิงออกนะครับ ยกขึ้นแหมครั้งหนึ่ง มือขวากำลิงไว้ มือซ้ายไปทางหลัง บายแขนไปทางหลังได้เลย คว่ำลิงลง มือซ้ายจับลิงไว้ หายใจเข้าลึก หมุนศอกเข้ามาข้างใบหู หายใจออกพับลำตัวลง หายใจเข้าลึก ยกลำตัวขึ้นมา ค่อยๆปล่อยมือ กำลิงไว้ ผลักลิงออก ยกขึ้น มือซ้ายกำลิงไว้ มือขวา คว่ำลิง มือขวาจับลิงไว้ หายใจเข้าลึก หมุนศอกซ้ายเข้ามาหาข้างใบหูซ้าย หายใจออกพับลำตัวลง หายใจเข้าลึกยกลำตัวขึ้นมา หายใจออกก้อยๆปล่อยมือขวา จับลิงไว้ ยกขึ้น คลาย ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกผลักลิงออกยกลิงขึ้น หายใจเข้าลึก หายใจออกเอนไปทางด้านขวา กลับมาตรงกลาง หายใจเข้าลึก หายใจออกเอนไปด้านซ้าย กลับมาตรงกลาง หายใจออกพับลำตัวลง วางลิงไว้ วางมือ หายใจเข้ายกอกไว้ ส่งเท้าขวาไปด้านหลัง วางเข่าขวาลง จับลิงไว้ ยกแขนยกลำตัวขึ้นมา วางลง วาง ยกเข่า ส่งเท้าซ้ายกลับไป วางเข่าอกข้าง พอยปลายเท้ายกอกสไลด์ ตั้งส้นเท้า ยก ยกเท้าขวาขึ้น ส่งเท้าขวากลับมาด้านหน้า วางลง เอาเท้ามาด้านหน้าอีก จับไว้ ยกขึ้น วางลง วางมือ ยกเข่าซ้าย ส่งเท้าซ้ายกลับมาด้านหน้า เท้ากว้างเท่ากับสะโพก หายใจเข้ายกอกยืดข้าง หายใจออกพับลำตัวลง จับลิงไว้ ยกลำตัวขึ้นมา เอนไปด้านซ้าย เอนมาด้านขวา กลับมา วางลง ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมฝึกพร้อมกับลมหายใจ สุขกาย สบายใจ ฝึกกับครูมุกตา สวัสดีครับ